ใช่ไหมเนี่ย
ก็อยากถามกัน
อืม
ฮัลโหลครับตำรวจเขาเล่นผี Ju-On อยู่ครับ
คุณจะโทรหาตำรวจทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่งมันฆ่ากู
ครับ
ต้องโจด้วย
เราก็นอกเรื่องมาแล้วครับ เราจะมารีวิวแต่เกมต่อนะคะ
ทำไมคุณต้องทำเสียงเล็กๆด้วยไม่เข้าใจ
ไม่รู้
โอ้พูดอะไรมั่งนี่คือรีวิวกาแฟ
รีวิวก็จริงอยู่แต่กูกลัวมากเลยตอนเนี้ย
อื้อหือ
เออเออวันดีอาเบะเออมันมาเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเออวันดีมันน่าเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ยพวกแกล็อกเปล่า
เออกูล็อกไว้
กู
เฮ้ยกูล็อก
ล็อก
มันมีอะไรอยู่ในนั้นอ๋อไม่ใช่
กู
ล็อก
ล็อก
อืม
มันก็จะมีตัวเหี้ยอยู่ตรงนั้น
พอแล้วครับเรานอกเรื่องมาสองครั้งสองคราแล้วครับ เข้าเรื่องเกมกันดีกว่านะครับผมว่า เพราะนี่คือรีวิว
รีวิวเกมล็อก
อยู่เกมนะน่าเกลียดด้วย
มึงก็ล็อก กูก็ล็อกแต่กู
ล็อก ล็อกครับล็อกประตู
ขี้เกียจเก็บเดี๋ยวค่อยไปเก็บ
โอ้ปวดขี้หรือเปล่าวะ
มึงให้มึงเล่นอย่างนี้กูปวดหัวมากเลย มันทำให้กูสติเสียหมด
ใช่เหรอ คนขี้กลัวมากกูก็กลัว
ต้องมีผู้หญิงมานั่งด้วยกูด้วยคนก็ดี
เดี๋ยวตั้งแขนก่อน
เริ่มเลยแล้วนะครับคุณอู
กินพื้นที่ไปตั้ง30กว่าแล้วเนี่ย โอ้อีกไม่นานมันจะกินพื้นที่แกเยอะมาก
เครียดไหมครับคุณใหม่
ไม่ครับ เพราะผมดูในหน้าจอ โทรศัพท์ครับผมถึงไม่รู้สึกเลยว่ามันอย่างนั้น
คุณนี่เกรียนมาก
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไร เอาแมวตกบันไดโอ้ แมวกากว่ะ จะค่อยๆมองขึ้นทำไมโอ้ย ตึงเราได้ขี้มาอีกแล้วนะครับ
ที่ที่เหมือนกับกุญแจ
มันเอาขี้ไปทำกุญแจคุณต้องเข้าใจ
เบนซ์มองตรงร่องกระจกดิ
แล้วจริงดิ
เอาเวลา
ไม่นะไม่ไม่ไม่
อันน่าคุณเห็นผีปอบไหมครับ
คนแรกตกกระดูกกึกไอ้นี่คนข้าง
ไม่ดูแล้วพวกแกไปเกิดขึ้นด้วย
ๆพักเกอร์เกมรีวิว
โอ้โหทำไมมันลงช้าอย่างเงี้ยครับ มาขึ้น
ก็ กลัว จะมีผีมาสกัดขาผมตกบันไดอ่ะ
เฮ้ย เราเห็นสคริปตันอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บเราต้องไปดู เหล็กสไลด์
เฮ้ย เฮ้ยชาวล็อกเขามีวันตาย
ใจ
เออ โอ้ อะไรเนี่ย ท้องฟ้าเริ่มมืดมิดแค่เขาเริ่มเย็น
เอากูไปใช้หมดกูคงจะแข่งทางตัว
เก็บดิ
ชุบ อืมไม่เยอะแล้ว ทางไหนปะทางนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ข้างในมีอะไรอ่ะ
โอ้โหเล่นกันสักกระจกแตกเลย
มันเล่นอะไรกันอ่ะ
เล่นสักกระจกร้าวเลยนะ
โหดร้าย
นี่
มันช่างน่ากลัวอะไรอย่างนี้มันมาแล้ว
เฮ้ย ต้องค่อยๆเปิด
มันค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มันค่อยเล็มตูทีละนิด
ไอ้เหี้ยพ่อตาย
เปิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย โอ้
อะไรอ่ะ ไว ก็2 เม็ดมันชูกำลัง
โอ้ เราเจอ
ขนาดไฟฉายพาราโซ
ถ่านไฟฉายพาราโซนิก ประหยัดไฟหรือเปล่าวะ ข้ามไม่ได้โอ้มึงแขนสั้นมาก
มันคือไข่
แค่เอื้อมยังไม่กล้าเอื้อมเลย เดี๋ยวเราก็จะเห็นเด็กโมโหและแปลงเป็น The Hulk นะครับดูนะครับ เดี๋ยวดูเด็กเขาแปลงเป็น
ดาร์กหายไปไหน
The Hulk นะครับเดี๋ยวดู
อุ้ย ไม่เคยเจอมาก่อน
มา ครับผมก็ไม่เคยเจอกัน เห็นไหมครับ The Hulk กลับชาติมาเกิด
ไม่คิดเลยฮะ มันโมโหเดินปาของ
เมื่อกี้มันอารมณ์เสียมากที่มึงมาขโมยของมัน
แฟนเก่าเขาด้วยแหละ
มันจะเจอเยอะกว่านี้ไปก่อนดีกว่า
ผมถือไม่นานแล้วครับเหน็บจะกินแขนแล้วครับ
โอ้ยบอกว่าอยากเล่น อยากเล่นอยากดูพอจริงๆไม่กล้าดูจับเสร็จแล้วห้ามโปรเจกต์ต่อนะ โอเคป่ะ
เฮ้ยตกใจ
ไม่มีอะไรเอ้ยเอาเสียงมาเอาเสียงมา
โอ้ย กูตกใจหมดเลย
คุณจะได้ยินเสียงนี่นะครับ
พระเจ้าช่วยกูด้วย
เสียงเลินครับและไอ้บ้านนี่ก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสิเมื่อกี้มันเสียงตดกูห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องน้ำมันอยู่ชั้นสองไม่ใช่เหรอ
ห้องน้ำ เฮ้ยขี้แตกแล้วเร็วๆเฮ้ยเวลาแบบนี้อย่าวิ่งเดี๋ยวขี้กระจุย
ไม่ปวดขี้ปวดขี้ ต้องค่อยๆเดิน
ต้องค่อยๆเดินไฟแดงแล้วไหน
ค่อยๆเดิน ไฟแดงหยุดไหมหยุดไหมไม่หยุดแล้วขี้แตกแล้ว
กูไม่หยุดกูปวดขี้แล้ว
เฮ้ยลิฟต์แม่งใช้ได้ไหมไม่ได้กูต้องทำอะไรดึงสวิตช์
กูต้องอะไรซ่อม
ต้องเสียบสวิตช์ฮะซ่อม
ฮึบอันน่า
อ๋อซ่อม เฮ้ย ว้าวตัวนี้ใช้ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เอ้ยอีนี่ครับ
มันเสีย เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยกูปวดหัววะ
ซ่อมแล้วครับ
มันก็
เฮ้ยไฟช็อต ที่นี่รู้สึกจะลนลานหน้าดูเลย โอ้เฮ้ย โอ้ยขี้จะแตกแล้ว โอ้ย เมื่อเช้าฉันกินเลยมานะฉันก็แค่ซัด M500 ไป2 ขวดโอ้ยชิอีก1 แก้ว
แล้วต่อ
ปลาร้าปลาร้าปลาร้าอีก1 ถาด ส้มแล้วก็
ส้มตำข้าวเหนียวมังคุด ลำไยมะละกอเฮ้ย
ส้ม
โอ้
กล้วยเฮ้ยต้นหอม
โอ้ยไอ้นั่นฮาเซน
หมูสับ
กูไปแยกจากฮาเซเนมิคุมาน่ะ
เออ แล้วก็ลาบหมูน้ำตก
ลาบอะไรลาบเป็ดลาบไก่
แต่พอดีว่าผมไม่ได้กินเพราะว่าผมโลภมากถึงลาบหายครับ
โอ้ ไปไหน
กูไม่ไหว
คนขายแม่งเอาไปหมดเลย
เพราะผมโลภมากครับลาบมันถึงหาย อีกรอบดิจะเจอไหม
ไม่เอาอะ กลัว ฮึชฮึชฮึช
โอ้
ค่อยๆเดินนะครับค่อย
โอ้เข็ดเขา โอ้ลูกช่างมือมิดเข็ดเขาเริ่มเย็น เฮ้ยเฮ้ยรีบเปิดแล้ว เราเข้าไปซ้ำกันดีว่าเฮ้ยไม่ใช่ดิ
โอ้ตายพวก
นั่นมัน
ๆไม่เจออะไรหรอกไม่เจออะไรหรอกไม่เจอไม
ห้องน้ำโอ้
่
โอ้เฮ้ย
ผมไม่เจออะไรหรอก ผมไม่เจออะไรเลย
เอ้ย
ไม่เจออะไรเลยสักนิดผมไม่เจออะไร
เฮ้ยมึงทิ้งกูไปได้ไง ลอยกูตุยตูดเดี๋ยวนี้
ก็หนู ไม่เจออะไรเลยโอ้
โอ้โหโอ้ย โอ้แสบตูด
ไม่มีเกิดขึ้นแล้วไม่มีเกิดขึ้นแล้ว
โอ้เร็วๆห้องน้ำคนเต็ม เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย มันไม่ให้เราเข้าห้องน้ำ
ทางนี้ก็คนเต็มมาเนี่ยโอ้โหบ้าเลยมึงจะขี้ไม่นานไปถึงไหนเนี่ย
ปวดขี
โอ้้ กินจะระเบิดแล้ว
ห้องน้ำโอ้
ห้องน้ำห้องน้ำ
เฮ้ย
โอ้ where's toilet
อ่า
เฮ้ย
ลิฟต์ ลิฟต์
เร็วเร็ว
ห้องน้ำ
เฮ้ยกูต้องรีบลงไปเข้าห้องน้ำแล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วกดติ๊ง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 รีบรีบปิดดิโอ้ย
ห้องน้ำห้องน้ำ เฮ้ย เฮ้ยหมา
เอ้ยหมามามึงมาดูกูขี้แล้วมึงไม่ตื่นได้แล้ว
จะขี้ต้องลิฟต์แล้ว
เอ้ยกูจะระเบิดแล้ว
ปวดขี้
เออ
โอ
กูจะระเบิดแล้วตุ้มโอ้
้
ทุ่งแล้ว
แตกแล้ว
เอ
เฮ้ยเดี๋ยวสั่นแล้วเว้ย
อฉันเห็นภาพร้อน
เฮ้ยเฮ้ย มันคืออะไรโอ
โอ้ ฉันเห็น้ โอ้โหส้วมแตก
โอ
โอ้
้
ส้วมระเบิด
ส้มตำ
ไม
โอ้
่
จบการรีวิวแค่นี้
ชอบการรีวิวส้นตีนไง episode 1เคลียร์ เอา episode 2ต่อมา
จะไหวอ่ะโอ้มันไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ ดูกูตัวร้อนแล้วเลยดู จับกูดิ
เฮ้ย โอ้ยตัวเรา เอาละคุณโอ้ไม่ไหวแล้วจบกันแค่นี้ครับ
มัน อ๋อทำไมจะจบแค่นี้
ไอ้ตอบไปเลย
คุณดูคนโอ้ดิ
ไอ้ตอบไปเลย
ดูดิ เฮ้ย กูกลัว
ไหนครับ เดี๋ยวนะครับ
เออ เฮ้ย
<laughs>
คนเล่นก็
กดเล่นนะครับบทสัมภาษณ์ของคนนี้ครับ
หมด
ดูคนถ่ายครับไม่เห็นเป็นไรเลยสักนิดเดียว
อ่ะ stage ที่สองป่ะ
งง เฮ้ยก็ไม่ที่ต่อเดี๋ยวมึงตายนะมึง
ครับ ต่อไปก็ stage ที่2 ครับโอ้ยอย่าชน
ตังไม่
นี่ไงเกี่ยวกันอะไรกับไอ
เอาเร็วๆเร็วๆอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวก็หยุดกดหยุดถ่ายแค่นี้ก่อน
ตกลงจะเลิกเล่นเลยฉันเล่น รู้สึกว่าจะเลิกมากจริง จะเลิกเล่นหรือยังจะเล่น
เล่นต่อ
โอเค เร็วๆสิอย่าเพิ่งนะครับ กดสิ กดสิ
ไม่กลัวเสียงรอบกายหรอก
รูรู
เสียงเมื่อกี้ที่โอได้ยินเนี่ยมันไม่กลัวหรอก
โอเคครับ อย่าเพิ่งนะ โอเค ต่อไป เชิญรอทีวีเวลาสอบเลยนะครับ